ทุกคน มีอีกหนึ่งอย่าง ลืมเล่าให้ฟัง มี สาวไทยผู้หวังดีคนหนึ่งนะ ที่เขาแบบคือไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือทำเล่น บอกทุกคนว่ามาเหอะ มาทำงาน ถ้ามีโอกาสมาทำเลย ใช่ ถ้ามีโอกาสนะ แต่หลายๆคนไม่ได้มีโอกาสนะ ต้องคิดดีๆ อย่าไปทำกระตุ้นให้ใครได้รู้ว่า มันมีนู่นมีนี่ เพราะอันที่จริงแล้วทุกที่นะ มันก็จะมีทั้ง ไอ้ที่ที่ไปอยู่แล้วเจริญเข้าใจปะ มันมีทั้งที่ที่ไปอยู่แล้วไม่เจริญ แล้วก็สามีแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีก ข้อดีข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปบอกใครต่อใครว่าโอ้ยมันดีดีสองต่อสามต่อดียังไงวะไอ้เราก็ฟังตั้งนานนะว่าเขาจะพูดอะไรต่อ ที่ไหนได้ทุกคนบอกว่ามาทำเหอะ ได้เงินเดือนแล้วได้เงิน pension ด้วย ถามก่อนนะไอ้ที่บอกว่ามาทำเถอะมันได้สองต่อนะ ก่อนต่อแรกนะไอ้ตอนแรกนะทำงานทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย คุณไปรอดหรือยัง เพราะแค่สาวสว่างทำทุกวันเนี้ยยังไม่รู้เลยว่าจะได้เงิน pension ไหม เพราะเอกสารทุกอย่างเขาบอกเลย ระดับ อายุมันก็ไล่ขึ้นตลอดนะคะ ไม่ใช่อยู่แค่60 65แล้ว ตอนนี้67เริ่มมานะ ใครบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวสักพักก็ได้ แม้กระทั่งทำงานเป็น20กว่าปี เขาก็ต้องไปหางานใหม่ทำเหมือนเดิมทุกคน บางคนน่ะป่วยทำงาน20ปีป่วย เงินรัฐบาลก็ไม่ให้นะบางทีอ่ะเพราะอะไร เขาคิดว่าคุณยังไปได้อยู่ เขาก็ไม่ได้ให้ง่ายๆนะทุกคนคิดดูดีๆก่อนจะพูดอะไรออกไป เพราะว่าสาวสว่างไม่แนะนำในจุดนี้นะ ถ้าใครมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโอกาสโอเค แต่ว่าจะไม่แนะนำใครอย่างนี้ เพราะมันเป็นเหมือนกับการที่เราจี้จุดให้เขาแบบกระตุ้นเขาอยากอยากอยาก ความอยากของคนอย่าลืมว่ามันบังเอิญไม่เหมือนกันซะด้วย ถ้าเราคิดเผื่อตัวเองโอเค ถ้าไปเผื่อคนอื่นอย่างนั้นน่ะ ทุกคนลงท้ายเขาก็ด่าเราดิ ความฝันของคนแต่ละคนนี่ก็อยากร่ำอยากรวยอยากมี อยากได้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ดังเป้าหมายหรอกทุกคน เอาวันนี้ก่อน เอาตรง ตอนนี้สาวสว่างก็เอาตรงนี้ก่อนแหละ อย่างอื่นว่ากันไม่ได้ เพราะว่า อนาคตมันเหมือนกับ เวลาเราเดินทางอะ ในช่วงระหว่างถนนมันเส้นตรง มันยังเห็นชัด แต่เมื่อไหร่เข้าโค้งคุณไม่เห็นอะไรแน่นอน คิดดูดีๆนะคะ ไปละทำงานต่อค่ะ